ให้สลามครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ชื่อไอ้หนูชื่อ
ฉันชื่อเด็กหญิงซีฟา บินยากบ
วันนี้
วันนี้หนูหนูจะมาท่องอัลฮัมกับกุลฮุวัลลอฮ์เจ็ดคำที่มี
อ่านุ่นมานุ่นมา
ครับผม เชิญครับ อาอูซุบิลลาห์
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد
เออ
เจ็ดคำที่มีเกียรติ
เจ็ดคำที่มีเกียรติ
เริ่มต้นทุกสิ่ง
เริ่มต้นทุกสิ่งด้วยบิสมิลลาห์สองเสร็จสิ้นทุกอย่างด้วยอัลฮัมดุลิลลาห์สาม
เมื่อได้พูดสิ่งที่ไร้สาไร้สาระ
เมื่อพบสิ่งที่
เมื่อได้พูดสิ่งที่ไร้ประโยชน์ให้กล่าวว่า อัสตา
อัส
อัสตักฟิร
จะจูเอาให้เอามาให้ก็ไอเนี่ยใครนะ
อืมต่อไป
ดอน
เมื่อตั้งใจกระทำอะไร ในเวลาถัดไป
โอ้ตรง
อินชาอัลลอฮ์
ครับ ต่อไปครับ เมื่อพบสิ่งที่ไม่ชอบให้เรากล่าวว่า
ลาฮาวลาวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอาลียิลอาซีม
ครับ ต่อไปเมื่อประสบกับการทดสอบภัยบาลา ให้เรากล่าวว่า
อินนาลิลลาฮิวะอินนาอิลัยฮิรอญิอูน
ต่อไปให้ปากได้กล่าวทั้งกลางวันและกลางคืนให้เรากล่าวว่า
ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์มุฮัมมัดุรอซูลุลลอฮ์
ครับหนึ่งคำหนึ่งคำถามที่ครูจะถามเธอนะครับ เมื่อประสบการณ์เมื่อประสบการทดสอบจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยหรือที่เราเรียกว่าภัยบาลาเนี่ยให้เรากล่าวว่าอย่างไรครับ
อินนาลิลลาฮิวะอินนาอิลัยฮิรอญิอูน
ครับإنا لله وإنا إليه
บอกให้ความหมายหน่อยสิเป็นภาษาไทย
แปลไม่ถูกครับอ้าวนักเรียนก็มารับรางวัลนะครับ เดี๋ยวแปลไปเดี๋ยวก็ซึ้งนะครับนี่